ยีนกูมีนิทานมาเล่าให้ฟังเว้ย
อืมเล่ามาดิ
เออกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วอ่ะมีควายตัวหนึ่งเว้ยมันโง่มาก
อืม
มันก็แบบเป็นควายที่ขยันทำไร่ทำนานะ แต่ชาวบ้านเนี่ยก็ยังด่ามันว่าโง่เว้ย
เออ
มันก็เลยแค้นเว้ย แม่งมันก็เลยไอ้เหี้ยเอ้ยแค้นมนุษย์ว่ะ
อืม
มันก็เลยตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือทำไร่ทำนาเสร็จกลับบ้านไปอ่านหนังสืออ่านหนังสืออ่านหนังสือแล้วมันก็ไปสอบเข้าโรงเรียนมนุษย์เว้ยจนในที่สุดมันก็ได้เข้าโรงเรียนนะมันเป็นควายอ่ะแต่แม่งได้เข้าโรงเรียนมนุษย์อะไอ้เหี้ยคิดดู
อืม เฮ้ยมันก็เก่งดิ
เออเก่งใช่ปะล่ะ ทีเนี้ย มันก็ใช้ชีวิตปกติตามคนไปโรงเรียนอ่ะเออจันทร์ถึงศุกร์ก็ไปเรียนเสาร์อาทิตย์ก็หยุดแล้วทีเนี้ย
อืม
วันนี้วันหยุดไงมันก็แบบเอออยู่บ้านอ่ะเออไม่ได้ไปโรงเรียน แล้วมันก็นั่งเล่นเฟซอยู่จู่ๆแม่งก็มีคนทักเฟซมาเว้ย
อืม <laughs> แล้ว
แล้วก็ ไอคนที่ทักเฟซมาแม่งจะบอกว่าเออกูมีนิทานมาเล่าให้ฟังเว้ยเกี่ยวกับควายตัวหนึ่ง
แล้วกูเป็นควายไหมเนี่ย